สวัสดีครับ สวัสดี ยามมื้อสวยอีหลีบาดนี่ นี่แหละครับ กองหญ้าที่ว่าไปตัดมื้อเช้านี่ครับ กอง อาญะหรือว่ากองกิ่งเพ่ง คือกันนะครับแต่ว่ามันหลายเติบผมผมสิ เอาให้เบิ่งพี่อะครับ บัดที่นี่มื้อเช้านี่ ไม่ค้านหัก ได้เอาด้ามเสียมมาหาบัดที่นี่ นะครับกำลังมันหลายก็เลยใส่ ใส่ขางละหลายๆบัดที่นี่ไม่ค้านรับบ่ได้ครับผมกำลังมันหลายอีหลีกินแกงเห็ดละโงกก็เลยมีกำลังหลายบัดที่นี่ ยากฮอดนั่นมีพอบะ อีพอเห็นไม่ค้านให้ไหมครับบาดนี้เอาอันใหญ่ก็เก่าเด้อเพิ่นว่า พุ่นแหละ ข้างละร้อยโลก็บ่หักบาดนี้แม่งจือบ่บาดนี้ นี่ครับอันเก่ามันเป็นจังซี่ล่ะนี่ ผลลัพธ์ของมัน หักคอรอ อีพอก็เลยจัดให้เลยบาดนี้ ตั้งแต่ไม่ค้านก็นับประมาณหาโลหาโลแล้วครับผม คักบ่บาด <laughs> นี่แหละครับ คนมันกำลังมันดีนะ กินแกงเห็ดละโงก คุณพ่อกำลังเห็ดให้อยู่ครับสิได้ใส่กับมืออื่นหมดแล้วครับเพราะว่ามื้อนี้ มื้อนี้ได้หญ้ากุ้มมือแล้วครับพ่อน นั่นด้ามเสียมยังค่าหาบเจ้าลอยพุ่น บัดที่นี่ผมจะไปให้เบิ้งนะครับ เด็กเก็บขี่ครับ <laughs> เด็กเก็บขี่ แต่ก่อนมันก็เห็นงานอยู่โรงงานแหละครับเพิ่นเป็นเสมียนพุ่นตัว ฝ่ายบัญชีเพิ่นว่า ผลสุดท้าย ลาออกได้ออกจากงานครับมาเก็บขี้ควายบาด <laughs> มวนบ่เถาะ
เมื่อย
เออเมื่อยเอาเมื่อยอดเอา ใหญ่แล้วอดเอาบาดนี่ นี่แหละครับอันนี้คือแม่เงินครับอัปเดตล่าสุดให้เบิ่งกัน ขี่เพิ่นนี่ประมาณห้าโลโอ้ย บ่ต่ำกว่าหกโลครับ ใหญ่อีหลี ได้ปุ๋ยหลายอีหลีครับอันนี้แม่เงินครับ ผู้นี้ผสมไปแล้วครับก้าวเจริญ รอตรวจรอบด้วยครับเด้อรอผ่านรอบรอรอตรวจ เออ อันนี้แม่แม่คูณครับนี่แม่คูณ แม่คูณท้องได้ จักแปดเดือนแล้วล่ะ คันนับตามนั่นอีหลี แปดเดือน อีกสองเดือนก็สิพ่อนากันแล้วล่ะครับ เด็กหน่อย ครับตอนเช้าให้กินเฟี้ยงกันครับ สวยมากสิให้กินหญ้า นี่ครับอัดเฟี้ยงก่อนเนี่ยมื้อเช้าเป็น บ่ซั่นมันสิขี้แล้วครับ เฟี้ยง เฟี้ยงเป็นอาหารที่ว่าหยาบพอสมควร อันนี้แม่ทองมีครับใส่แล้วครับ ช้างอุดรครับ
อันนี้น้ำใหม่เด้อ
ยิ้มหน่อยลูกทักทายแฟนคลับหน่อย
เจ้า
เออ
อันนี้น้ำใหม่เด้อ
เออ นี่ครับแม่ทองมีครับผสมช้างอุดรครับ อันนี้น้องแขกครับนี่ น้องแขกผู้มักเล่นขี้ครับนะครับบวกเพิ่นครับเพิ่นสินอนบวกเจ้าของอยู่หั่นล่ะมีบวกส่วนตัว เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเองครับ คันบ่สกปรกอีหลีเฮ็ดบ่ได้ครับนี่บวกขี้ นี่ครับ เพิ่นกินนี่เพิ่นก็สิขี้หั่นแล้วเพิ่นก็สินอนหั่น อ่า อันนี้แม่ท้องโค้งครับ แม่ท้องโค้งเป็นมูลาเด้อครับเด้อ มูลาพาไทยมา จักเที่ยนึงนั่นล่ะคิดว่า ผู้นี้ผสมกับบิ๊กอุทัย อืม ครับรอตรวจผ่านรอบรอตรวจ อันนี้น้องน้องดาวครับนี่ น้องดาวนี่ บ่เศร้าแขะจักเทีย แขะเอออันนี้บักสมหมายครับนี่ครับมาไหมครับบักสมหมาย ขี่ดื้อครับ บักขี่ดื้อแถมขี่บ่เป็นหมองอีกต่างหากครับผมคิดจะขี่แต่แล้วก็ขี่ นะครับคันคันมาใกล้แน่เราสิเป็นจังซี่แหละครับนี่ เราคิดว่าเราหยอกครับแต่มันเจ็บเด้อครับเด้อ เราคิดว่าเราหยอกแต่ว่ามันเจ็บ ใกล้บ่ได้ครับโมงอย่างเดียวครับเพิ่นนี่ นี่ครับ นี่มันสอนให้กินเฟี้ยงสุดโต สุดโตสิได้กินเฟี้ยงคือกันเบิด นะครับ บริเวณคอกก็ที่เก็บขี้ไปเรื่อยๆครับ แผนกเก็บขี้นี่ครับเออ โอ้ย อันนี้สาวงามประจำคอกครับ น้องหงครับนี่ผู้สาว ใส่เบิ้งเบิ้งให้แฟนคลับเบิ้งในลูก คุณครับผู้สาวครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องทุ่งของขาวครับผม พูดนะครับ เด็กปั่นครับเอาครับซ้ำนี่ก่อนเด้อครับเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ้งใหม่ครับ ปิดคลิปเดี๋ยวบอกสมหมายเลยครับผมสวัสดีครับ